ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake กับ Prison Empire Tycoon นะคะ ทุกเช้า เก้าโมงค่ะ อี พี ที่ สิบเก้า แล้วตอนนี้นะคะ อี พี นี้มีอะไรบ้างนะคะ ลองมาดูกันนะคะ อี พี อี พี นี้นะคะ หนูได้สร้างนะคะ เวิร์กช็อปได้แล้วนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นเวิร์กช็อปไม้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเงินอยู่เกือบล้านนะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น อย่างแรกเลยนะคะ เรามาอัปเกรดห้องนี้กันดีกว่านะคะ ให้มีโต๊ะสำหรับทำงานกันก่อนนะคะ ทำงานหาเงินนะคะ ยิ่งมีเวิร์กช็อปยิ่งสามารถหาเงินได้ไวนะคะ เดี๋ยวไอ้พวก เอ่อ พวกเนี้ย ไอ้พวกที่ทำให้เร็วขึ้นนะคะ จะอัปเกรดให้เต็มไปเลย ดูซิว่าล้านหนึ่งทำอะไรได้บ้างนะคะ ชึบ เหลือแปด แปดแสนแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ สองแสนในเวลาไม่กี่วินาทีนะคะ หนูเพิ่งอ่านมาถึงสองนาทีอ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกก่อนนะคะว่าต่อไปจะเป็นอะไรที่หนูจะอัพนะคะ น่าจะเป็นห้องพยาบาลมั้ง สองล้านห้า อันนี้เวิร์กช็อป สองล้าน แล้วก็เซลล์ สองล้าน หนูว่าหนูว่าน่าจะอัพ sell module ใหม่ก่อนนะคะ เพื่อจะเพิ่มนักโทษนะคะ น่าจะเป็นอันนี้นะคะ ที่หนูจะสร้างก็คือเก็บเงินอีก สองล้านนะคะ ทุกคน หนูว่าวันวันหนึ่งอะหนูสามารถ อ่า โกยเงินได้จาก เอ่อ เวิร์กช็อป แล้วก็ เอ่อกำไรต่างๆได้จากเกมนี้หนูคิดว่าถ้าหนูคุมอยู่ก็ประมาณวันละสองล้านพอดีนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาที่นี่นะคะ อัปเกรดที่นี่นะคะ sell module ใหม่ปุ๊บ สร้างห้องเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็มาสร้างเวิร์กช็อปนี้ต่อนะคะ เป็นสองล้านหกหมื่น แล้วเราก็ค่อยมาเปิด sector เอ้ย ไม่ใช่สิ มา pharmacy มา pharmacy ต่อนะคะ แล้วก็ถึงจะไปเปิด sector นี้นะคะ ยี่สิบ ล้านค่ะทุกคน ยี่สิบ ล้านนะคะ ฟังไม่ผิด ยี่สิบ ล้านที่เราต้องหามานะคะ ซึ่งถ้ามีเวิร์กช็อปหนูว่าน่าจะไม่นานนะคะ โอเค เหลือเงินอีก แปดแสนนะคะ หนูจำได้ว่าทุกอย่างหนูอัปเกรดหมดแล้วหรือเปล่า เหลืออันนี้ อืม หนูว่าจะอัพเวิร์กช็อปต่อนะคะ เดี๋ยวเวิร์กช็อปเราจะอัพให้ทุกเครื่องเนี่ย ทุกที่เนี่ยมีประมาณเวลสิบน่าจะโอเคไหม จากสร้างกระดานกากากเป็นสร้างกล่องกากากนะคะ อืม ได้อยู่ หกแสนแล้ว อืม ห้าแสน ที่คุกนี้หนูไม่ค่อยโดนตำรวจรวบนะคะ หนูก็เลยคิดว่าห้องกะที่เราอัพขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง ณ เนาะ ณ ตอนนี้นะคะ ที่มีอยู่นะคะ กาดของเรา ที่หนูมีอยู่ก็ตอนนี้กามีอยู่สามสิบกว่าคนนะคะ เดี๋ยวหนูไล่ออกก่อน คนก่อสร้างนี่บอกว่าเดี๋ยวไล่ เดี๋ยวให้เข้า เดี๋ยวไล่ เดี๋ยวให้เข้าอะไรเนี่ยนะคะ หนูว่ากาดเอาอยู่นะคะ แล้วก็งั้นเรา งั้นเราเอาเงินนี้มาอัปเกรดเวิร์กช็อปดีกว่า หาเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ อัพเป็นยี่สิบเลย เป็นเก้าอี้นะคะ โห ใช้เงินเยอะมากอะ สองหมื่น มันก็หมดค่ะ โอเค จบคลิปกันนี้นะคะ ห้านาที สามนาทีนะ <laughs> โอเค เงินหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เวลยี่สิบทุกอัน อันนี้เวลสิบมาค่ะ ใช่ แล้วก็เครื่องอันนี้ยังอัพได้อยู่เนาะ อันนี้เขาบอกว่าพนักงานไม่พอนะคะ ต้องมี Workshop Manager เพิ่ม โอเคได้เลย เรามีแค่สองคนเองเหรอเนี่ย โอ้ my god น้อยจัง เพิ่มเป็นห้าคนนะคะ มันจะเพิ่มความเร็วในการผลิตของนักโทษนะคะ อืม อัปเกรดได้นิดหน่อย แพงมากนะในการอัปเกรดเวิร์กช็อปแต่ละทีเนี่ย แพงแพงคนก่อสร้างออกไป จะได้มีกำไรเพิ่ม อ๋อ ตอนนี้เป็นช่วงพ้นโทษอยู่นะเนี่ย ความเครียดของนักโทษก็กำลังโอเคอยู่ค่ะ อืม ลองดูซิว่ากี่ อี พี เราจะสามารถหาเงินได้ประมาณ ยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านเลยเลย แต่ตรงนี้ก็เยอะนะคะ sell module อันนึงมันแบบคือหลายห้องมากๆเลยอะ หนูชอบนะ เมื่อกี้เกมหลุดอีกแล้วนะคะ เกมหลุดทีไรข้าวไม่พอนักโทษให้ให้นักโทษกินทุกทีเลยแบบงงมาก โอเค เหลือเงินอยู่ เจ็ดพัน นะคะ แล้วหนูดูโฆษณาแล้วก็เพิ่มเงินเรื่อยๆ ช่วงนี้ดูโฆษณาเริ่มได้เป็นเป็นระดับหมื่นหนึ่งแล้วนะคะ ได้ทีละหมื่นเนี่ยหมื่นละหมื่น ช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวอัพ อืม อัพอะไรต่อดีนะ อุ้ย สองหมื่น ข้าวไม่พอกิน เอ้ย แต่เมื่อกี้มันมีคนอยู่แค่ไม่กี่คนนะคะ น่าจะพอได้หรือเปล่า โอเค ได้ใหม่หมื่นหนึ่งนะคะ อัปเกรดอะไรดีนะ อืม อัปเกรดอันนี้นะคะ หนูจะอัปเกรดให้มันแบบว่า โอ้โห ใช้เงินเยอะมาก อัพทีละห้าพัน ห้าพัน อัปเกรดให้มันสร้างนอกจากน็อตได้ หนูอยากรู้ว่ามันสร้างอะไรได้ หนูลืม ช้อนหรือเปล่า ช้อนน่าช้อนนะ เวิร์กช็อปเหล็ก ทำเหล็กนะคะ ข้าวไม่มีจ้า ขอ ขอโทษด้วยนะจ้า เกมหลุด ร้องไห้ ถึงเวลาทำงานนะคะ ไปดูกันว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ยังเป็นแบบเครื่องเลเวลสิบอยู่เลยนะ อันนี้แต่อันนี้สีทองนะ เลเวลยี่สิบ ได้ละยี่สิบสี่บาท สีทองนะยี่สิบสี่บาท สีทองสีทองนี่เจ็ดสิบสองบาท สีแดงนี่ยี่สิบสี่บาท อืม เพิ่มมาเยอะนะ อุ้ย ทำเงินได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวหนูอัปเกรดเลย นี่ นี่ นี่อัปเกรดโรงงานเหล็ก อีขาดนิดนึง เพิ่มหน่อย ขาดนิดนึง เพื่อ ได้ไหมเนี่ย อ่า สร้างช้อนจริงด้วย นี่ไงล่ะ การ์ด Legendary เผื่อใครอยากจะดูการ์ดของหนูนะคะ ก็ Common Card นะคะ หนูจะมีครบหมดแล้วนะคะ เป็นการเพิ่มเลเวลซะมากกว่า แล้วก็ rare card ก็เหลือแค่อันเดียวนะคะ คืออันนี้ลดการปะทะนะคะ <laughs> ระหว่างตำรวจกับ นักโทษนะคะ แล้วก็ Epic Card ค่ะ มีประมาณนี้นะ นี่อยากได้นี้มากเลยอะ Garden the Shadow เฮ้ย น่าสนใจจัง แล้วก็ Legendary นะคะ ได้มาคนเดียวนะคะ พวกนี้ก็จะได้จากอีเวนต์ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าใครทำนะคะ แนะนำให้ทำอีเวนต์ โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ มาดูการอัปเกรดของหนูในแต่ละวันนะคะ เก้าโมงทุกวันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้หนูเล่นเกมอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย หรือจะเป็นคลิปไหนก็ได้นะคะ หนูพร้อมกดหัวใจแล้วก็พร้อมคอมเมนต์ตลอดเวลาค่ะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ เก้าโมงนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย